ครับก็สวัสดีนะครับ ช่อง Krusorn melodious thai วันนี้จะนำ คลิปดีๆมีสาระมาฝากกันนะครับ สำหรับการตั้งสายนะครับ การตั้งสายเครื่องดนตรีหรือการเทียบเสียงนะครับโดยใช้โทรศัพท์ นะครับ หรือสมาร์ทโฟนนะฮะนะ ก็ไปที่ Play Store นะครับ นะแล้วก็พิมพ์คำว่า เทียบเสียง เครื่องดนตรีไทยนะครับ หรือว่าพิมพ์ภาษาอังกฤษว่า Thai Tuner นะครับ Thai Tuner สักครู่นะฮะ นี่ฮะ ตัว นี้ ครับพอได้แล้วนะครับ กดนะฮะ กดเข้าไปนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ Thai Tuner นะครับ เสร็จหลังจากนั้นเราก็จะเปิดครับ เลือกเอานะครับ นะว่าจะเอาเครื่องดนตรีดีดสีตีเป่า หรือ ร้องนะครับเครื่องดนตรีสี่ภาคนะครับก็เลือกได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะเทียบเสียงการ ตีขิมนะครับ เราก็ไปเครื่องตีนะครับขอโทษครับผิดครับ ไปเครื่องตีนะครับ ก็จะมีประเภทให้เลือกมีประเภทให้เลือกนะครับนะ เราก็เลื่อนหาดูที่วันนี้จะเทียบขิมนะครับ ก็เจอแล้วฮะ โทรศัพท์เริ่มลายนะครับขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเสียง นะครับ เสียงเนี่ยจะไม่ตรงนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นโน้ตตัวลา นะครับจากซอนก็จะเป็น ขึ้นไปหนึ่งเสียงนะครับซอนก็จะเป็นลาลาก็จะไป ทีนะครับทีก็จะไปเป็นโด เอาเป็นว่าตั้งข้างล่างนี้ให้ตรงกับเสียงนะครับ เราก็กดตรงซอน จะมีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะกด เดี๋ยวฟังเสียงนะครับผมกดนะครับ มันจะมีเสียงแบบนี้นะครับ เมื่อกดที่ภาพนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับว่าจะเป็นโน้ตอะไรนะครับ มันจะระบุสีฟ้าไว้ว่าเส้นล่างเห็นไหมครับขวามือเห็นไหมครับ นะสนใจแค่เสียงอย่างเดียวว่าตรงหรือไม่นะครับ เราก็ เทียบเสียงนะฮะ กดฟังเสียงก่อนเลย เพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็กด อ่า ต้องเอาไมค์ไปจ่อไว้ใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เสียงที่ ขวามือสุดนะครับ ช่องขวามือสุดตรงบริเวณนี้นะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นชุดที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเสียงลานะครับ ถ้าใครยังเทียบไม่เป็นนะครับก็ต้องใช้ขลุ่ยในการเทียบก่อนนะครับ จะต้องใช้ขลุ่ยนะครับ แล้วก็เป่า นะฮะ แต่เสียงมันต่ำ นะแต่จะให้ชัวร์นะครับ เสียงนี้เลย นะ เราก็ลองเขี่ยดูซิ ที่สำคัญนะครับต้องดูให้ตรง นะครับ สมมุติเราจะ ตั้งเส้นบนก่อนนะครับ เราก็ต้องลูด ลูดมือไปก่อน เพื่อไม่ให้หลงนะครับว่า หลักเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ อ พอได้แล้วออยู่ริมสุด เดี๋ยวผมปรับให้ตรงนะครับเมื่อลูดสายแบบนี้นะครับ โดยที่ ให้แม่นที่สุดนะครับก็คือต้องเอามือลูบสายเข้าไปแล้วก็ ปรับถ้าหมุนไปตามเข็มนาฬิกา นะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึงสายขึ้นนะครับ ถ้าหมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับเสียงจะลดลงนะครับ เดี๋ยวลองดีดก่อนนะฮะ ตรงหรือไม่ฮะ ที่สำคัญมันตรง นะครับ มันจะบอกเลยว่าถ้าตรงเนี่ย สีเขียวจะขึ้นนะครับ แบบนี้นะฮะ แต่ก็ยังไม่ตรงเป๊ะ เราก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เลขเนี่ย นะเลขตัวล่างนะครับตัวสีแดงเนี่ย มันจะปรากฏนะครับก็เอาให้ใกล้เคียงที่สุดอย่างน้อยก็จะข้างบนเนี่ยเป็น หนึ่งแปดแปดจุดเก้า ใช่ไหมครับข้างล่างควรก็จะควรที่จะเป็น หนึ่งแปดแปด เช่นเดียวกันนะครับแต่จุดอาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับเราก็ ทำการเทียบเสียงครับ เคลียร์เลยฮะ หนึ่งแปดแปดด้านล่างสีแดงเป็นหนึ่ง หนึ่งแปดแปด หนึ่งเก้าศูนย์ฮะ สายอาจจะไม่มาตรฐานเพราะว่า มันเป็นสายสแตนเลสนะครับ เราก็ให้ใกล้เคียงที่สุดนะ หนึ่งแปดเก้าด้านล่างครับ เราก็ลดลงนะครับ หนึ่งแปดแปดอ่าได้แล้วครับหนึ่งแปดแปด นะครับ เส้นที่สองครับ การที่จะตั้งเสียงเนี่ยมันจะต้องหาที่เงียบๆนะครับ อ่าหนึ่งแปดห้าก็ยังไม่ถึงเราก็หมุนไปที่ ด้านขวาครับเพื่อให้ตึงสายขึ้น เก้าสิบเลย อ่าหมุนมานิดนึงนะครับ บิดมานิดนึงหนึ่งแปดแปดนะครับ หนึ่งแปดเก้าอยู่นะฮะก็ลดลงนิดนึง เอาละใกล้เคียงนะครับหนึ่งแปดแปดนะครับ เลขจุดสุดท้ายอาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับ ต่อไป เส้นล่างครับ เสียงลานะครับ มีสามเส้นด้วยกันแล้วก็ บิดขึ้นครับต่ำเสียงต่ำต้องบิดขึ้น หนึ่งแปดแปดจุดเก้านะครับ หนึ่งเก้าศูนย์นะฮะลดลง ต้องใจเย็นนะครับอ่าหนึ่งแปดแปดจุดสี่นะครับเราก็ได้แล้วเสียงลา นะครับ อ่าสีเขียวจะขึ้นแบบนี้นะครับ นะครับสายต่อไปนะครับ ลาตัวทีนะครับแต่เสียงนี้มันไม่ตรงนะครับ เราดูตรงนี้ก็แล้วกันมันจะขึ้นสีเขียวนะครับ มันจะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่าบอกลักษณะว่ามันเป็น เส้นที่สองขวาชุดที่สองอยู่ทางขวานะครับนะทราบว่าแอปนี้เป็นของ มหิดลนะครับก็ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ ทำ แอปที่ ให้ได้ความรู้นะครับเพิ่มพูนความรู้ในการเทียบเสียงนะครับขอขอขอบพระคุณนะครับช่วยในเรื่องความ สะดวกสบายในการเทียบเสียงนะครับ ต่อไป นะครับ ตัวทีนะครับ ลาทีนะครับเสียงที่สองเราก็กดปุ่ม จะเห็นว่าเสียง เสียงจะมีนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นชุดเส้นที่สองนะครับ อ่าเสียงไม่ถึงเราก็บิดนะครับบิดไปทางขวา หนึ่งสองศูนย์นะฮะเลยฮะ สองศูนย์เก้าครับ ตัวเลขบนจะเป็น สองศูนย์แปดจุดห้า นะครับ สองศูนย์หกครับบิดขึ้นนิดนึง สองศูนย์สิบ เลยฮะ สองศูนย์เจ็ดฮะ สองศูนย์เก้าครับ บิดนิดเดียวนะครับเสียงก็จะไปเลยนะครับ สองศูนย์ห้าครับสองศูนย์หก สองศูนย์แปดครับตรงแล้วฮะ พอครับ ต่อไป เสียง ตัวทีนะครับเส้นที่สอง ยังอยู่ชุดเดียวกันอยู่นะฮะ อาจจะตั้งยากนะครับนะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้สัก สาม สามชุดก็แล้วกันนะครับสาม สามอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะโน้ตตัวลาตัวทีตัวโดนะครับ เอาแค่สาม สามตัวโน้ตก็พอแล้วนะครับ การตั้งสายขิมเนี่ย จะยากหน่อยนะครับ จะต้องหาที่เงียบนะครับ แล้วก็เสียงจะต้องไม่รบกวนนะครับ เราจะต้องตั้งทีละสายตั้งทีละสายทีละเส้นนะครับ โน้ตตัวหนึ่งโน้ตตัวลาก็จะมีสามเส้นอย่างเงี้ยกว่าจะเคลียร์หมดทุก นะกว่าจะเคลียร์หมดทุกตัวทุกช่องนะครับก็ใช้เวลานานเทียวนะครับ ไม่ถึงก็บิดขึ้นนะครับ ขออภัยนะฮะ โน้ตตัวใหม่ฮะ เราก็ฟังเสียงฮะกด เกินฮะ เนื่องจากลืม เปลี่ยนเสียงนะครับ ดูเข็มกระดิกนะฮะ ถ้ากระดิกมาตรงนี้แสดงว่า มันเกินนะครับถ้า เสียงมันอยู่ระดับตรงนี้นะครับ นะครับมันก็จะต่ำ ระหว่างนี้ฮะ แล้วก็เพิ่มบิด พอดีนะฮะ สองสามหนึ่งครับอ่าสองสามศูนย์ตรงนะฮะ มันจะให้เป๊ะไม่ได้นะครับเนื่องจากเป็น สายสแตนเลสนะครับ เอาละครับให้ใกล้เคียงนะครับ นะ โอเคเพื่อนๆก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าวิธีการใช้มันเป็นอย่างไร นะครับดูให้ตรงเวลา เทียบเสียงนะครับนะพอดีดแล้วก็ต้องดูตัวหนังสือสีแดงให้มัน เท่ากับตัวหนังสือสีขาวด้านบนนะครับตัวเลขนะครับด้านบน แต่การตั้งเสียงขิมเนี่ยมันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือแอปนี้มีความผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่มากนักนะครับก็คือเสียงแรก เขาเขียนว่าซอนใช่ไหมฮะ อ่าเขียนว่าซอนแต่ โน้ตตัวแรกตรงช่องนี้มันจะต้องเป็นลานะครับเพราะฉะนั้นก็ เทียบเสียงโดยการใช้สายตาดูว่านี้ตรงนี้คือเส้นล่างสุดนะครับ อ่าถ้าเป็นลาก็ลดลงมา เพิ่มเพิ่มขึ้นไปหนึ่งเสียงนะครับ อ่า ให้เข้าใจว่าเป็นเส้นชุดที่สองนะครับ อันนี้คือ โดนะครับ นะเราจะอ่านเป็นเพิ่มขึ้นไปหนึ่งเสียงนะครับนะ ก็ก็ฝาก เจ้าของแอปด้วยนะครับช่วยปรับปรุงนะครับเสียงให้ ให้ตรงนะครับ ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อน เอ่อครูนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจในการเล่นดนตรีไทยนะครับการตั้งสายขิมนี่ เป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับถ้าไม่งั้นมันจะ เพี้ยนหรือเล่นไม่เข้าพวกหรือเล่นไม่เข้าวงนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ้ออย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม